สวัสดีครับ ตื่นเช้ามาในเช้าวันที่สองนะครับผมเราก็อยู่กันที่ที่พักเนาะก็เดี๋ยวเราจะทำการต้มมาม่ากินกันก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทาง แล้วก็ไปหาถ่ายรูปกันต่อนะครับผมตอนนี้ก็ทางเรามาเป็นธีมเดียวกันนะครับผมเป็นธีมสีแดงนะครับผมเห็นไหมครับกำลังทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ครับ ต้มมาม่านะครับ
There were times when I thought I won't make it out alive. There were days when I felt like my head was on too tight.
ตอนนี้นะครับผมเป็นด้านหน้าของที่พักบุระลำปายนะมีจุดถ่ายรูปที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผม
Now I see you and me till the end of all of time. I will go wherever you go, lay wherever you lay your head, breathe the air that you breathe, live the way that you want.
ตอนนี้นะครับแดดค่อนข้างแรงนะครับผมก็เดี๋ยวที่พักเราจะพักอยู่ข้างสะพานประวัติศาสตร์ปายเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปถ่ายรูปกันนะครับผม ก็เดี๋ยว ลองดูนะครับผมจะอยู่ตรงข้างหน้าเรานะครับ เราลองเดินไปดูเนาะ ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นตรงป้ายประวัติศาสตร์นะครับผม ทางประวัติศาสตร์
As long as I will go wherever you go, lay wherever you lay your head, breathe the air that you breathe, live the way that you want to live. What's the point chasing dreams if they lead me away from you? What's the use being free if I'm somewhere you're not too? Cause you came and you turned all my days from grey.
ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาดูทะเลหมอกนะครับผม แต่ช่วงนี้เรามาสายนะครับก็จะไม่ได้เห็นหมอกนะครับผมต้องมาเช้าๆประมาณสักหกโมงนะครับก็เดี๋ยวเราหยุดถ่ายรูปแถวนี้นะครับผมแล้วก็สถานที่เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นบีโลให้ดูนะครับ
Wherever you lay your head, breathe the air that you breathe. Live the way that you want to live. Go wherever you go. Lay wherever you
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่หมู่บ้านสันติชลแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านจีนยูนานนะครับผมตรง หมู่บ้านสันติชลนี้นะครับผมก็จะ เดินทางมาจากตัวเมืองปายนะครับผมจะใช้เวลาเดินทางมาตรงนี้ประมาณเมื่อกี้ผมขับรถมาประมาณสิบนาทีนะครับผมเดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปนะครับผมหมู่บ้านสันติชล
As long as I will go wherever you go, Lay wherever you lay your head, breathe the air that you breathe. Live the way that you want to live. I will go wherever you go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 .
ครับผมตอนนี้ก็มาในหมู่บ้านจีนยูนานนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับผมที่มันก่อดินขึ้นมาตรงนี้นะครับจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาขึ้นไปถ่ายรูปเนาะแล้วก็สามารถขึ้นไปเล่นข้างบนได้นะครับผมเป็นชิงช้านะครับผมตอนนี้ก็เป็นปราสาทนะครับผมสวยเลยนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะเหมาะกับการถ่ายรูปเลยนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับผมตัวนี้
All my days from dark to light. Now I see you and me till the end of all of time. I will go wherever you go. Lay wherever you lay your head. Breathe the air that you breathe. Live the way that you
ครับผมจากตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับเชียงใหม่กันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรา ก็ไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ วัดน้ำฮูนะครับผมก็จะมาไหว้พระกันนิดหน่อยนะครับผมครับผมก็ทางวัดก็จะอยู่ข้างหน้านะครับผมแล้วก็ห้องน้ำเราจะอยู่ด้านหลังสุดเลยนะครับผม เดี๋ยวตรงศาลาข้างล่างนะครับ ตอนที่ผมมาครั้งที่แล้วจะมีให้ โยนเหรียญนะครับผมก็ จะดูว่าคำอธิษฐานเราเป็นจริงหรือหรือเปล่านะครับผมตรงศาลาข้างล่างที่ลงมาที่อยู่ตรงหน้าวัดนะครับผมก็จะเป็น ที่บูชาของพระนเรศวรนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นที่เขาให้โยนเหรียญ ก่อนโยนเหรียญนะครับผมก็ต้องอธิษฐานก่อนเนาะว่าเราอยากอธิษฐานว่าอะไรแล้วก็พอเราอธิษฐานเสร็จเราก็โยนเหรียญไปตรงเกาะ เกาะตรงกลางตรงนี้นะครับผมถ้าเหรียญอยู่ข้างบนก้อนหินนะครับผมก็แสดงว่าคำอธิษฐานของเราเนี่ยได้ผลหรือประมาณนั้นนะเขาว่ากันนะครับผมแล้วก็แต่ถ้าเหรียญใครตกน้ำก็ถือว่าฟาวไปนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมที่ปายนะครับผมที่นี่นะครับผมก็จะเป็นที่ผมมาก็คือ สองวัน หนึ่งคืนนะครับ สถานที่เที่ยวที่ปายนี้ก็จะอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับผมเพราะว่าที่นี่เขาจะเป็นเขาเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเชียงใหม่นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรสงสัยหรืออะไรเพิ่มเติมนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย